สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน นี่คือรายการ English Theater ซึ่งจะเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษ หมวดวิชาภาษาอังกฤษ 1 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน โดยมีดิฉันไรรัตน์สุวรรณรักษ์เป็นวิทยากรประจำรายการ ทุกๆ ครั้งที่เรามาพบกันนะคะ รายการนี้ก็จะนำเสนอละครสนุกๆ ซึ่งไม่เพียงแต่จะสนุกเท่านั้น แต่ยังจะนำเสนอความรู้การใช้ภาษาอังกฤษมาให้ทุกๆ ท่านได้ชมอีกด้วย รายการของเราจะแบ่งออกเป็น 9 ตอนด้วยกันนะคะ ซึ่งในตอนแรกนี้จะมีชื่อว่า Greetings and Introductions หรือที่มีชื่อภาษาไทยว่า สวัสดีเมืองไทย เรื่องราวของเรานะคะ เริ่มขึ้นเมื่อ นายสุชัย เจ้าหน้าที่โครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน มีกำหนดจะต้องไปรับนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศ แต่ว่าเรื่องยุ่งๆเนี่ยนะคะ จะเกิดขึ้นก็เมื่อสุชัยเกิดป่วยกระทันหัน และต้องขอให้กะละแมเพื่อนของเขา ซึ่งพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะคล่องนักไปรับแทน ทีนี้เราลองมาดูกันสิคะว่าเรื่องยุ่งๆที่ว่านี้คืออะไร แต่ว่าก็อย่าดูเพลินจนกระทั่งลืมสังเกตไปนะคะว่าการทักทายในภาษาอังกฤษนั้น เราควรจะใช้ศัพท์และสำนวนว่าอย่างไรกะละแมกลิ่นสี เป็นแม คนไทยที่ไปรับนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวต่างประเทศ สุนิมิตจันเรือง เป็นเบนพาร์เคอร์ นักเรียนแลกเปลี่ยนจากอเมริกา อลิชาไล่ศัตรูไกล เป็นอลิเซีย สมิธ นักเรียนแลกเปลี่ยนจากแคนาดา เจตนารัตนวิบูลย์เป็นโจแมคโดนัลด์ นักท่องเที่ยวจากประเทศอังกฤษ และครอบครัวชาวไทยที่จะดูแลอลิเซีย สมิธ วิชิตพลไล่ศัตรูไกล เป็นมิสเตอร์วัฒนา สมาพันธ์ พ่อ สุวิจิตร สาตมาน เป็นมิสซิสประพิษ สมาพันธ์ แม่ สุรัตดาสกลสินสง่าพงศ์เป็นลูกสาว มิสรัชนีสมาพันธ์
Oh, sorry.
Oh, that's all right. Oh, are you an AFS exchange student?
Yes, I am.
Oh, hi. My name is Ben Parker. I'm also an AFS exchange student.
Uh-huh. I'm Alicia Smith. I come from Vancouver, Canada. Where do you come from?
I come from Boston, the United States. I'm American. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Are you waiting for Mr. Suchai?
Yeah, I am. Hello, I'm Joe.
เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา ละครตอนแรกที่เราได้ชมกันไป จากในละครนักศึกษาก็จะสังเกตได้นะคะ ว่าวิธีการแนะนำตัวเองนั้นเราทำได้หลายแบบ เช่น am ตามด้วยชื่อและนามสกุล เช่น I'm Alicia Smith. I'm Alicia Smith. I'm Joe. I'm Joe. หรือจะใช้ My name is บวกด้วยชื่อและนามสกุลก็ได้ เช่น My name is Ben Parker. My name is Ben Parker. My name is Suda. My name is Suda. ต่อจากนั้นเราก็อาจจะแนะนำตัวเองเพิ่มเติมนะคะ บอกเขาว่าเรามาจากประเทศอะไร โดยใช้ I come from ตามด้วยชื่อเมืองหรือชื่อประเทศ เช่น I come from Canada. I come from Canada. ฉันมาจากแคนาดาค่ะ I come from Bangkok, Thailand. I come from Bangkok, Thailand. ผมมาจากกรุงเทพ ประเทศไทยครับ I come from Japan. I come from Japan. ผมมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ แต่นักศึกษาอย่าลืมนะคะ ว่าชื่อเมืองหรือชื่อประเทศจะต้องนำหน้าด้วยอักษรตัวใหญ่เสมอ และถ้าเราอยากจะบอกเขาว่าเราเป็นคนสัญชาติอะไร ก็สามารถบอกได้โดยใช้ am ตามด้วยสัญชาติค่ะ เช่น I'm Canadian. I'm Canadian. ผมเป็นชาวแคนาดา I'm American. I'm American. ผมเป็นชาวอเมริกัน I'm Japanese. I'm Japanese. ดิฉันเป็นชาวญี่ปุ่น I'm Thai. I'm Thai. ดิฉันเป็นชาวไทย แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับสัญชาตินั้น เราจะต้องใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ขึ้นต้นเสมอ และสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกัน จะมีสำนวนใช้ทักทายแสดงความยินดีอย่างนี้ค่ะ Nice to meet you. Nice to meet you. และการกล่าวตอบคำทักทายก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่เพิ่มคำว่า too ซึ่งแปลว่าเช่นกันลงไป กลายเป็น Nice to meet you too. Nice to meet you too. หรือเราจะพูดให้เต็มประโยคก็ได้ว่า It's nice to meet you. It's nice to meet you. It's nice to meet you too. It's nice to meet you too. และคำศัพท์ที่น่าสนใจในช่วงนี้ก็คือ an exchange student ซึ่งก็หมายถึงนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS exchange student. AFS exchange student คือนักเรียนแลกเปลี่ยนโครงการ American Field Service เอาละค่ะ ลองไปดูบทสนทนาจากละครซ้ำอีกครั้งดีไหมคะ
Hi, my name is Ben Parker. I'm also an AFS exchange student.
I'm Alicia Smith. I come from Vancouver, Canada. Where do you come from?
I come from Boston, the United States. I'm American. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
ทีนี้นักศึกษาก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าเมื่อเราพบบุคคลอื่นเป็นครั้งแรก เราควรจะแนะนำตัวว่าอย่างไร เรามาดูกันต่อไปดีไหมคะ ว่าเมื่อเบน โจ และอลิเซียรู้จักกันแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ
Hello, I'm Joe.
อลิเซีย เบนโจ
We're here.
We're here.
โอ้ ผม I เป็นเพื่อนมิสเตอร์สุชัย
Oh, are you Mr. Suchai?
<laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่ yes yes เป็นเพื่อนมิสเตอร์สุชัย
Oh, I'm Ben. Glad to meet you.
อ๋อ
May I introduce you to my friends? This is Alicia.
Nice to meet you.
<laughs> Meet you.
And this is Joe.
Hi, nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you. <laughs> Nice to meet you too. <laughs> ใช่ใช่หล่อตาย <laughs> เดี๋ยว I จะพาไปหา family ครอบครัว ครอบครัว <laughs> ใช่ใช่ท่องตั้งนาน <laughs> Family Family go go family <laughs> go go ไป Family Family ดูปาก Family go go
What? What? Where?
ว้า Family สิ
Where? What?
Family Family
But
Family
แหมลำบากหน่อยนะคะ ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะได้ เลยกลายเป็นภาษาอังกฤษแบบงูปลาปลาไป แต่อย่างไรก็ดีนับว่ากาละแมเขามีความพยายามดีมากนะคะ ทีนี้จากละครเราก็ได้สำนวนแสดงความยินดีที่ได้พบกันเป็นครั้งแรกอีกสำนวนหนึ่งแล้วนะคะ คือ I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. การตอบก็ให้ตอบคล้ายกันนะคะ คือ I'm glad to meet you too. I'm glad to meet you too. และถ้าจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกัน เราอาจใช้สำนวนว่า May I introduce you to my friends? May I introduce you to my friends? ลองกลับไปดูละครซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
I'm Ben. Glad to meet you.
อ๋อ
May I introduce you to my friends? This is Alicia.
Nice to meet you.
<laughs> Meet you.
And this is Joe.
Hi, nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you too. <laughs> ใช่ใช่
ชาวต่างชาติมีวัฒนธรรมในการทักทายด้วยการจับมือแทนการไหว้แบบคนไทยนะคะ การเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวต่างชาตินี้มีประโยชน์มากนะคะ เพราะจะทำให้เรานำไปใช้ได้ถูกต้องและเหมาะสมยิ่งขึ้น การจับมือทักทายแบบชาวต่างชาตินี้นะคะ ถ้าเป็นกรณีของผู้หญิงกับผู้ชาย เราจะต้องรอให้ผู้หญิงเขายื่นมือมาก่อน แสดงว่าเขายินดีที่จะรู้จักกับเราค่ะ ละครตอนต่อไปเกี่ยวกับการแนะนำสมาชิกในครอบครัวนะคะ หลังจากที่ได้แนะนำตัวเองกันไปแล้ว แม่พาอลิเซียมาส่งที่ host family ซึ่งก็คือครอบครัวคนไทยที่อลิเซียจะมาอยู่ด้วย และมีการแนะนำสมาชิกในครอบครัวกันค่ะ
พ่อว่าลูกใจเย็นๆดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็คงมาหรอก ใจเย็นๆนะ นั่นไงพ่อว่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ฮะ
เชิญเชิญเชิญ
ผมแม่ครับ
ค่ะ
ผมพานักเรียน AFS มาส่งครับ
อ๋อ
ค่ะกำลังรออยู่ทีเดียว
ใช่ใช่
Hi, we are waiting for you. Please come in. My name is Ratchani and I would like to introduce you to my parents. This is my mother, Mrs. Prapit Samapan. She's a teacher. And this is my father, Mr. Watana Samapan. He is a policeman.
How do you do?
How do you do?
<laughs>
How do you do?
These are my friends, Ben and Joe.
How do you do?
How do you do, Ben?
How do you do, Ben? Nice to meet you.
มือสิจับมือ
How do you do?
How do you do, Joe?
How do you do, young man? Nice to meet you. Well, everybody please have a seat.
นั่ง นั่งลง
Sit sit sit
Let me help you.
อาบน้ำ อ๋อนั่งนั่ง
Make yourself at home, okay?
Sit sit.
เชิญนั่ง
Well, I have to do some work.
Joe.
See you later.
Bye.
Hey you sit sit นั่งสิ
Joe.
But I'm expecting someone.
นั่ง No, no, no นั่งก่อนนั่งก่อนเมื่อยนี่เมื่อยเมื่อย
But
จากละครตอนนี้นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่า การแนะนำให้บุคคลต่างๆรู้จักกันนั้น เรายังสามารถใช้สำนวน I'd like to introduce you to ตามด้วยบุคคลที่ต้องการแนะนำให้รู้จักได้ด้วย เช่น I'd like to introduce you to my parents. I'd like to introduce you to my parents. I'd like to introduce you to Joe. I'd like to introduce you to Joe. I'd like ย่อมาจาก I would like ซึ่งเป็นการบอกความต้องการของเราอย่างสุภาพนะคะ และอย่าลืมว่าเวลาที่เราจะแนะนำให้คนรู้จักกัน เราต้องแนะนำให้เด็กรู้จักกับผู้ใหญ่ก่อนนะคะ และสำหรับผู้ที่เพิ่งเคยรู้จักกันเป็นครั้งแรกนั้น ก็สามารถจะทักทายกันได้ว่า How do you do? และผู้ตอบก็ต้องตอบว่า How do you do? เช่นกัน เพราะ How do you do? ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ แต่เป็นประโยคทักทายอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นทางการกว่าการทักทายที่พบไปในช่วงแรกของรายการ และมีความหมายคล้ายๆกับการทักทายว่า สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ จากนั้นเราก็อาจจะแนะนำต่อได้นะคะ ว่าพ่อแม่หรือพี่น้องมีอาชีพอะไร โดยใช้โครงสร้างประโยคง่ายๆค่ะ เริ่มด้วยประธานหรือ subject นะคะ ต่อด้วย verb to be ตามด้วยคำนามที่บอกอาชีพนั้นค่ะ เช่น I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียน My mother is a teacher. My mother is a teacher. คุณแม่ของผมเป็นครูครับ My father is a policeman. My father is a policeman. คุณพ่อของผมเป็นตำรวจ They are exchange students. They are exchange students. พวกเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ทีนี้ลองย้อนไปฟังบทสนทนาจากละครกันอีกครั้งดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดี
อ่า สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ฮะ ผมแม่ครับ
เชิญเชิญเชิญ
ค่ะ
ผมพานักเรียน AFS มาส่งครับ
อ๋อ
ค่ะกำลังรออยู่ทีเดียว
ใช่ใช่
Hi, we are waiting for you. Please come in. My name is Rachani, and I would like to introduce you to my parents. This is my mother, Mrs. Prapit Samapan. She's a teacher. And this is my father, Mr. Watana Samapan. He is a policeman.
How do you do?
How do you do?
<laughs>
How do you do?
These are my friends, Ben and Joe.
How do you do?
How do you do, Ben?
Hi, Ben.
มือสิจับมือ
How do you do?
How do you do, Joe?
How do you do, young man?
เอาละค่ะ ทีนี้นักศึกษาก็คงจะเข้าใจลักษณะการแนะนำบุคคลไปแล้วนะคะ เรามาดูละครตอนจบของเรื่องกันดีกว่าค่ะ ทุกคนมานั่งคุยกัน คุยกันไปคุยกันมา ก็เลยรู้ค่ะว่าเกิดผิดฟ้าผิดตัวกันขึ้น โจบราวน์กลายเป็นโจแมคโดนัลล์ไปแล้วค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
ขำจริ งๆ
Oh, Ben, do you know anything about your host family?
Yes, my host mother is a nurse,
Uh-huh.
and my host father is a doctor.
That's great. What about you, Joe? Do you know anything about your host family?
Host family?
Mm-hmm.
What are you talking about?
Huh?
Wait, are you an AFS student? Where are you from?
A student? No, I'm a traveler from England.
Traveler
You're from England?
England.
Uh-oh.
Oh,
โอ้
he's not an AFS student.
But you are Joe ก็โจบราวน์ไงครับ โจบราวน์ที่สุชัยเพื่อนผมนะครับ ให้ไปรับเบนแล้วก็อลิเซียไงครับ มาพร้อมกันเนี่ยครับโจบราวน์
Yes, I'm Joe.
โจบราวน์
Are you Joe Brown?
No, I'm not Joe Brown. I'm Joe McDonald.
ฮะฮะโจแมคโดนัล โจแมคโดนัลเหรอ
Yes, I'm Joe McDonald.
โจบาวอะโจบาวอยู่ไหน โอ้ยสุชัยต้องเอาผมตายแน่เลยเนี่ย โจบาวอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ละครของเราสนุกสนานไหมคะ แต่ว่าน่าสงสารโจบราวน์ตัวจริงจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ทราบว่าแม่จะหาเขาพบหรือเปล่า นี่แหละค่ะคือข้อเสียของการแนะนำตัวที่ไม่ชัดเจนและผู้ฟังก็ฟังไม่ชัดแจ้ง นักศึกษาจะต้องระวังความผิดพลาดแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเรามาคอยตั้งใจแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่าแม่จะหาโจบราวน์พบหรือเปล่า ก่อนจะจากกันในวันนี้ เราจะทิ้งท้ายด้วยบทเพลง ทบทวนการใช้ภาษาอังกฤษในการแนะนำตัวนะคะ คอยตั้งใจฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Hello, hello, how do you do? I'm Ben Parker, I'm American. I come from America. To meet you. Nice to meet you too. Hello, hello, how do you do? My name is Ben. I'm American. I come from America. Nice to meet you. Nice to meet you too.